ไปไงแม่ ทำไมไปแต่เช้า
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้า มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องแม่ยายจอยจ้ามื้อนี้แม่ยายจอยจะพาเฮ็ดเมนู ต้มยำปลายี่สกพี่น้องต้มยำปลายี่สกจ้าพี่น้อง ใส่ผักกระแยงสูตรบ้านๆอีสานบ้านเฮาคือเก่าจ้ามาเริ่มขั้นตอนลงมือเฮ็ดพร้อมกันเลยจ้าพี่น้อง อันดับแรกเด้อจ้าแม่ยายจอยกะเตรียม หัวสิงไข่กระเทียม2กีบแล้วก็บักพริก แล้วก็ข่านิดนึงพี่น้องตำให้มันหยาบๆจังซี่จ้ะเฮาสิคั่วก่อนเด้อจ้ะเด้อแต่ว่า อย่าฟ้าวอย่าคั่วไฟแฮงเด้อจ้ะเดี๋ยวมันจะไหม้แล้วมันจะขมเนาะจ้ะเนาะ อันนี้สูตรของแม่ยายจอยเองจ้า สูตรที่ทำให้ปลาไม่คาว คั่วก่อนพี่น้อง คั่วไปจ้าคั่วให้กลิ่นออกนิดๆพี่น้องกลิ่นออกจักหอมๆบ่แม่นนิดๆพี่น้องบ่ผิด ให้เครื่องออกกลิ่นหอม จ้า คั่วลงไปจังซี่ละจ้า คั่วไปคั่วไป พอมันออกกลิ่นหอมจังซี่แล้วแม่นบ่พี่น้องเฮาก็เติมน้ำจ้ะ เติมน้ำลงไปเลยจ้ะ เติมน้ำลงไปอีกหน่อยนึง เพราะว่าปลาเฮาหลายเติบเนาะพี่น้อง ใส่บักขามเปียกจ้ะ เกลือ ใส่เกลือจ้ะพี่น้อง หอมแดงจ้ะ ตะไคร้ข่า แล้วก็ใบมะกรูดพี่น้อง ผงชูรสจ้ะ รสดีจ้ะ ปลาร้า ใส่ไปแค่นี้ก่อนพี่น้อง จังค่อยปรุงเนาะจ้ะ เฮาก็จะทาให้เครื่องมันออกกลิ่นนะจ๊ะเนาะ ให้เครื่อง พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดออกกลิ่นแล้วเราค่อยใส่ปลาลงไปเนาะพี่น้อง ปิดฝาไปก่อนจ้ะ พี่น้องพอน้ำเดือดแล้วเฮาก็จะใส่ปลาลงไปเลยจ้า ใส่ปลาลงไปแล้วอย่าฝ่าวคนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันจะคาวเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวปลามันจะคาว ปลายี่สกพี่น้อง สดๆเลยจ้ะ แม่ใหญ่จอยซื้อมาจากตลาดเมื่อวานนี่ ตอนแลง ให้เพิ่นเฮ็ดให้เรียบร้อยเลยพี่น้อง มีไข่พร้อมเด้อจ้ะ ไข่ก็มีเด้อ ใส่ลูกโดดลงไปพี่น้อง ไข่ปลายี่สกจ้า นี่ที่แม่ใหญ่จอยเอาใส่ตะแกรงไว้จั่งซี้คือให้มันแห้งพี่น้อง ไข่ปลายี่สก มีเคล็ดลับนิดนึงที่บ่ให้คาวก็คือ เฮาต้องล้างทำความสะอาดดีๆ แล้วก็ปล่อยให้แห้ง ให้สะเด็ดน้ำดีๆ พี่น้องจั่งเอามาใส่เด้อจ้าเด้อ มันจะไม่คาว อย่าให้มันเปียกเด้อจ้ะ อย่าให้มันเปียกน้ำ ให้มันแห้งไปเลยจ้ะพี่น้อง ล้างแล้วก็เฮาสะเด็ดน้ำไว้ดีๆ พี่น้อง รับประกันเลยจ้ะว่าบ่คาวเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า ใส่ลงไปเลยจ้า อย่าฟ้าวคนเด้อจ้ะพี่น้อง เฮาก็จะปิดฝาไว้ให้ปลามันสุกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้อง พอปลาสุกแล้ว เฮาก็จะมาใส่บักนาวจ้า อย่าฟ้าวใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อ มันจะส้มโดดเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาได้ใส่บักขามเปียกไปนิดนึงอะเนาะจ้าพี่น้อง ใส่บักนาวลงไปจ้า ซิมเบิ่งรสชาติพี่น้อง พี่น้องแซ่บคัก ส้มไปลอยพอแล้วล่ะพี่น้อง เติมน้ำปลาร้าไปนิดนึง นิดอีดีพี่น้อง นี่จ้า แล้วก็จะใส่ผักชีฝรั่งพี่น้อง หรือว่าผักหอมเปรย์บ้านเฮานั่นล่ะเนาะ อู้แซ่บๆพี่น้องหอมห่วยๆ หอมห่วยๆเลยจ้ะ สูตรนี้รับประกันเลยว่าบ่คาวจ้ะพี่น้อง ขั่วเครื่องขั่วหยังให้มันหอมๆซะก่อนเฮาจั่งใส่น้ำพี่น้อง ไข่ปลายี่สกนี่ก็ล้างให้มันสะอาดสะอาดแล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำดีๆให้มันแห้งๆเฮาจั่งเอามาใส่พี่น้องรับประกันได้เลยบ่คาวจ้ะ ตามด้วยผักขะแยงพี่น้อง ขะแยงบ้านเฮาหอมๆพี่น้อง ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปเลยโอ้ยหม้อใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย สมไปลอยหอมห่วยๆพี่น้อง สดหอนๆเนาะพี่น้องเนาะ อาหารวันนี้เมนูวันนี้จ้า ถ้าให้ผักกะแยงสุกจังนิดนึงพี่น้องอย่าฟ้าวปิดไฟเด้อจ้าเด้อ คันผักขะแยงบ่สุกมันจะหืนมันจะมีกลิ่นหืนๆขมๆเนาะพี่น้องเนาะเฮาต้องให้ผักขะแยงสุกจักนิดนึงจ้าพี่น้องก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูต้มยำปลายี่สกนะพี่น้องใส่ไข่ปลายี่สกนำพี่น้องไปกินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อซดน้ำมันฮ้อนแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องหลังจากพาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเรียบร้อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายแล้วล่ะพี่น้องเฮาก็มากินแซ่บๆนำกันเลยจ้า ต้มยำปลายี่สกพี่น้องมาจ้ะกระติบข้าวหน่อยคือเก่าจ้ะพี่น้องข้าวเหนียว5 บาทจ้า มาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อ โอ้ยบ่มีแจ่วจ้ำมื้อนี้พี่น้อง บ่มีแจ่วจ้ำลืมซื้อพริกป่นเหมือนเมื่อวานนี่แหม เอาผักมาวางซื่อๆคิดว่าเจ้าของมีแจ่วจ้ำมื้อนี้พี่น้อง บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแซ่บคือเก่าจ้ะ มาจ้าแซ่บๆนำกันพี่น้องพุ่นน่ะไข่ปลา สุดยอดพี่น้อง กินระวังก้างไปนำพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเลยจ้ะเพราะว่า ปลายี่สกจะก้างหลายนิดนึงพี่น้อง กินต้องระวัง พี่น้อง แม่ยายจอยย่านก้าง ก้างติดคอแล้วงานเข้าเนาะพี่น้อง งานเข้ามากเลย แซ่บพี่น้อง ส้มกำลังดี ส้มไปลอยกำลังดี หอมผักกระแยงบาน สุดยอดเลย ค่อยๆกินพี่น้อง ลูกโดดใส่ ไข่มันพี่น้อง สุดยอดค่ะ บ่มีแจ่วจ้ำก็จ้ำน้ำต้มนี่ล่ะเนาะพี่น้อง พี่น้อง ส่วนหัวมัน จะกินยากนิดนึง กินยากนิดนึงเพราะว่าก้างเนาะพี่น้อง ระวังก้าง กินบ่ปากบ่เบาเลยพี่น้อง มิดซีรีเลย <laughs> แม่ใหญ่จอยแซ่บหลาย <laughs> ลองเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ สูตรนี้ที่แม่ใหญ่จอยพาเฮ็ด บ่คาวเลยจ้ะ แซ่บ คั่วเครื่องให้มันน้ำหอมซะก่อน จั่งเอาน้ำใส่พี่น้อง สุดยอดเลยจ้ะ จ้าพี่น้อง สำหรับเมนูต้มยำปลายี่สกพี่น้องก็ฝากพี่น้องแหน่เด้อจ้าเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่ใหญ่จอยแหน่เด้อจ้าเด้อ ผิดพลาดประการใด กินมูมมาม กินบ่สุภาพ แม่ใหญ่จอยก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้แม่ใหญ่จอยจะขอตัวลาไปส่ำนี้ละจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า